สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับและแล้วบอกเลยว่ากำลังคิดอยู่เลยว่าจะมาเป็น LF ไหมแต่ว่าไม่ มาเป็น UR เลยครับระดับ ultra นะครับบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรอันตรายนะครับ โอ้โหข้างตู้ เป็น ก๊อตคิโอ้โหแล้ว อะไรกันนี่ยัดสีเหลือง ตัวใหม่ก็เป็นก๊อตคิสีเหลืองนะแต่ว่าตัวข้างตู้ก็ก๊อตคิสีเหลืองอีก2ตัวว่ะ <laughs> เรียกว่ามึงเอาไปทำอะไรเนี่ยอีก2ตัวที่เหลือ โอเคซึ่ง step แต่ละ step ก็เหมือนกับโกจิต้านะครับก็คือรอบหนึ่งใช้ 3,000 เม็ดแล้วก็ฟรี1ครั้งนะครับ step แรกมาจะไม่ค่อยลุ้นอะไรมากนะจะไปลุ้น step ที่2เพราะว่ามี rate คูณ2นะซึ่งไม่มีอยู่จริงโอ้โห ซูเปอร์ไซยาบลูครับการันตี2 sparking 1 port ตุยท้องไป Golden Face แกน่ะ เคยเห็นไคโอเคนไหม จะได้ดูวันนี้แหละดันไป โอเคมาดูกันจะได้อะไรสำหรับ มันตีแรกขอเด็ดเด็ดยำฉาเด็ดมาก โอเค เยี่ยมไปเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้อาจจะได้ทำคลิปบ่อยๆนะเหมือนจะดีนะแต่ว่า ผมโดนกักตัวนะครับเพราะว่าคนที่บ้านเนี่ยติดโควิดนะครับแต่ว่าผมยังไม่เป็นนะแต่ว่าต้องกักตัวไม่สามารถไปทำงานได้นะ โอ้โห มนุษย์ป้า มาขอบดำ โอ้โหไม่ใช่ครับเป็นเซลล์เรียบร้อยสำหรับ ครั้งแรกเยี่ยมไปเลยนะก็ทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย เป็นอะไรมาก็ลำบากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินที่หายากมากๆแล้วก็สุ่มเสี่ยงถึงชีวิต ฉีดวัคซีนให้เรียบร้อย มาดูที่20วันละครั้ง มาก็ปิดตู้เลยโอ้พอร์ตเดียวไปไปไป มาเลทคูณ2 2เท่าไปเลยแต่ว่าตอนนี้อยากได้20เท่า ใช่ไหม เป็นฉากที่สู้กับจีเรน แต่ว่าผมชอบตอนที่สู้กับฮิโตะมากกว่านะคือตอนนั้นมันใช้ครั้งแรกแล้วมันโคตรเท่เลย พอมาอยู่ตอนนี้คือมันกากเหลือเกิน <laughs> กระจอกมาก เลดพูครับ มีสิทธิ์โบลี่โอเคแต่ว่า จุกว่ะ แต่มันก็การันตีอยู่แล้วนะ1 sparking ต่อ10ตัว โกคูครับ เป็นครั้งนะฮะโอ้มาไวมาก โอเค18ก็ยังดีอยู่เพิ่งทำคลิปไป ได้มาอีกแล้ว16 17โอเค20มาทั้งครอบครัวโอ้แล้วเฟกเอา โอ้โหแม่ง ซากามันดัดแปลงเบจิต้าหำตุงและ ปิดฉากด้วยวาโดที่ดาวตันไปเป็นชาติแล้วเยี่ยมไปเลย แล้วก็ระบบ กดกาชารู้สึกมันจะปรับใหม่เล็กน้อยนะดูดีขึ้นมา อาจจะเพราะว่ามันยังแปลกใหม่อยู่มันเลยดูดีนะ <laughs> โอเคคือยังไม่ได้จีเรนอยู่ดีนะ อยากได้อยู่เหมือนกันครับจีเรน มาเพชรเหลือแค่10,000เดียวนะผมจะเปิดแค่10,000นะครับแล้วก็ รอถ้าไม่ได้เนี่ยจะรอ ช่วงวันสุดท้ายของตู้ไปเราจะมาเปิดอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่าแน่นอนมันเป็นลูกรักของผมจริงๆนะจะมีโกจิต้าบลูโกคู UI นะครับ หัวดำนะหัวขาวไม่ค่อยเท่ผมชอบหัวดำมากกว่าแล้วก็เป็นโกคูบลูไคโอเคนนะครับซึ่งทั้ง3ตัวก็อยู่ในแท็กก็อตคีหมดเลยว่ะ เรียกว่าลูกรักผมนี่คือระดับพระเจ้าแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยนะ ตอนนี้ต้องมาลุ้นก่อนว่ามันจะออกมาหรือเปล่า ทรังโอ้โหสปาร์กิ้ง โอ้โหไอตัวคลิปที่แล้วนี่หว่าไอหัวโล้นกล้ามโต แย่จัด โอเคเป็นหนูปังครับ เบจิต้ายังไง ไม่มีอะไรเลย ขอบดำโอ้ <laughs> มาผิด เอ้ยเหมือนเกมจะมาผิดรูปแบบนะผมต้องการระดับ ultra นี่มันแค่ sparking เองนะเพื่อน <laughs> โอเค step 4ครับ step ฟรี จริงๆมัน มีสิทธิ์อยู่ที่ step ที่2นะผมรู้สึกได้ จากโกจิต้าก็ได้แค่ step ที่2นะแล้วเปิดแบบหนักมากนะโกจิต้าได้มาตัวเดียวนะคือเปิดแบบมหาศาลนะพอๆกับครบรอบอะไรอย่างนี้เลย แต่มาตัวเดียวอ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าครั้งนี้จะมาหรือเปล่า ตัวอวย ความสามารถยังไม่ต้องอ่าน ดันเข้าไปเน้นอวย มา โอเคเฮ้ยขอบดำ ดัชนีบูชี โอ้ โอ้ <laughs> หน้าตาแต่ละตัวมันก็กิ๊กก๊อก ลูกกระจอกจัดๆโอ้ ดาวตันเป็นชาติแล้ว สุดเอ้ยมีอีกตัวหนึ่ง โอเคหมด ไปไวหมดไวมากคือมันเป็นเขาเรียกตู้ ultra เนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะไม่ว่าจะเป็นตัวข้างตู้ที่ดูกระจอกแล้วก็ sparking ตัวเก่ามากนะไม่เหมือนกับพวก Legend Limited นะครับ โอ้เศษเกลือ โคตรเศษเกลือมา rate คูณ2ต้องมาแล้วแหละ โอเค5พอร์ต เป็นซุปเปอร์ไซย่า ถ้าได้บาดักหรือทรังก็น่าจะจบเกม ต่อยท้อง ไม่เอาโบรี่ เป็นตู้เดียวนะครับที่ทุกคนไม่เอาแอนิเมชันโบรี่ <laughs> เพราะว่าไม่อยากได้ เพราะแบบนี่แหละธรรมดาธรรมดานี่แหละพื้นเพล แต่ว่ารอบนี้เหมือนไม่ได้อะไรว่ะ skip เลย เยี่ยม ไปต่อ เดี๋ยวต้องวนรอบนี้ถ้าไม่ได้ต้องรีนะ ต้องรีซะหน่อย เฮ้ย โอ้โห พอร์ตเดียวแต่ว่ามีเสียว ไปเลย อย่างนั้นก็ LF กากๆโอเคเป็นเลดพูครับ โบรี่ไม่มาดันแพ้หน่อยโอ้โหไม่เคยแพ้ โกคูบอกไม่เคยคิดจะแพ้อยู่แล้ว ตัวแรก Extreme เป็นโบลี่เยี่ยมไปเลย เป็นโกคูระดับฮีโร่ และฮีโร่รีคูมคุง โอเคเต็มไปหมด แย่ละ ขอแอนิเมชันเอ๊ะมันจะเป็นรูปยังไงนะ ขอบดำไม่ได้ครับ เฮ้ยแถม โอ้โหหมัดมวยเมาเอ้ย โอ้โหโคตรเก่าไอ้นี่มันตั้งแต่ เข้าเกมมาก็เจอหน้ามาแล้วนะ17ม่วงตัวนี้ <laughs> เรียกได้ว่าเกิดมาพร้อมกับเกมนี้เลยนะ ไม่นะสเต็ปฟรีครับถ้าไม่ได้อะไรขอรีซะหน่อย <laughs> ไม่ได้การละต้องใช้สูตรละ ใช้ไสยศาสตร์ความเชื่อโอ้โห ขอดูแอนิเมชันหน่อย เผื่อได้โบรี่ โอ้โกลเด้นพูอ่ะ ไม่มา แพ้โอเควิสมาอย่างนี้นี่ เอ้าแหวกม่านออกมาเป็นไซยะ3เฉยเลยคิดว่า <laughs> เหมือนจะดีแล้วแต่มันตัดกำลังนะ ตัดกำลัง sparking ไปตัวหนึ่งไม่เป็นไรเราเน้นคุณภาพไม่เน้นจำนวน มาดูกันแอนิเมชันนี้ ไม่แตก ไม่ fake โอ้โห ยังไงตัวสุดท้ายเลยไหม จะได้เป็นรุ่นทีเดียว โอเคน่าจะตัวสุดท้ายครับ มา โอเค เอโร่อีกแล้วนะ <laughs> แอนิเมชันไหนก็ไม่ต่างกันเลย โอเค ขออนุญาตรีเกมแป๊บนะครับ มาเริ่มต้นใหม่ 4,000 เพชรจะหมดแล้วไวมากผมเก็บแป๊บเดียวเองไม่ใช่สิเก็บมานานแล้วแต่ว่ามันแจกน้อยแถมตู้แม่งขยันมาจัดเลยว่ะ มาดูกัน ขอดูแอนิเมชันหน่อย เลดพู โอ้โหแอนิเมชันกรวกจัดไป มานี่แหละโอกาสสุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่านี่คือโอกาสสุดท้าย คูณ2ยังไงล่ะ เฮ้ยคูณ2ยังไงล่ะเมฆสีทองการันตีตัวหน้าตู้เอาล่ะครับ ตัดออกไปได้เยอะมากๆเหลืออยู่ประมาณ 4-5 ตัว เรามาดูกันว่า rate คูณ2ที่เพิ่ม rate UR แล้วเนี่ย บวกกับการันตีหน้าตู้เนี่ยมันจะมาไหม มันจะหลอกเราไหม ไม่ใช่แอนิเมชันโบลี่ด้วยนะไม่ใช่แอนิเมชันโบลี่ด้วย เอาแล้วไง ต้องมาลุ้นกัน อุ้ย Sparking ไม่ โอเคยังไม่เสียตัว future ครับ เฮ้ยไม่นะไม่นะโอ้ไม่โอ้ no เรียบร้อยซูเปอร์ไซยาแบล็กซูเปอร์ไซยาโลเซ จบไหมแถมยังไง อุ้ยโอ้โหไม่ใช่ดิมันต้องเป็นอีกสีหนึ่งนะ ได้เจบูมา เยี่ยมไปเลย สงสัยจะไม่มีคลิปรีวิว step 3ครับ โอ้ no เริ่มละ เริ่มร้อนเพชรก็หมด step ฟรี มาดูกัน เฮ้ยโอ้ดราก้อนบอลระเบิดเอาแล้วไงแยกย้าย จังหวะนี้เอ้ย เหมือนตอนโกจิต้าก็ระเบิดหรือเปล่าเพราะไม่ชัวร์เฮ้ยหรือว่า เดี๋ยวต้องกลับไปดูคลิปเก่า ใช่แหละ โกลเด้นพูไม่เอาโบลี่สวยเอาละครับ เอาละครับคิดเข้าข้างตัวเอง คิดในแง่บวก โอ้โหเทพสาวโอ้มาแล้วโอ้เยี่ยม โอ้โหโคตรเท่โคตรอันตรายตอนแรกคิดว่าเป็น Ultra Instinct ดูสิ มันมาแบบนี้ใครจะไปคิดแล้วว่าเป็น ไขโอเค็ง แล้วก็ มาแล้วครับเกือบตกสนามผมจำได้ช็อตนี้แม่งโดนจีเลนผลักออกไปแล้วเปิด20เท่ากลับเข้ามาว่ะโอ้โหเท่จัดซูมเข้ามา ไปลุ้นต่อยังเหลืออีก โอเคโป้งเหน่งเพื่อนรัก โอ้โห2โป้งเหน่ง โอ้โหทรงผมเท่จัดแล้วเป็นโกคูด้านมืด <laughs> โกคูร้าย มีแถมไหมโอ้โหมีแถมเป็น Sparking แล้วเป็นมนุษย์ดัดแปลงหมายเลข15ครับโอเคครับสวยงาม ปลดล็อก skin ทอง อย่างน้อยก็ได้แล้ว1ตัวครับแต่ว่าแน่นอนผมไม่ยอมแน่ๆหนึ่งตัวมันไม่ใช่สไตล์ผมเลยเราต้องซัดอีก1ตัวหรือถึง2ตัวนะฮะ โอ้โหเรียบร้อยเพชรหมดแล้วนะเดี๋ยว สักหน่อยแล้ว ถือว่าอุดหนุนเกมไง มาครับก็ต้องอุดหนุนเกมนะครับเกมอันดับ1เกมที่เรารัก <laughs> เกมที่เรารักมากๆ รักจริงๆมาโอ้โหตอบแทนด้วยแอนิเมชัน ดาวน้ำเมฆเขียวขจี น้ำใสสะอาด วิวทิวทัศน์ดูดีไปหมดแล้วเหวี่ยงฟรีเซอร์ไปในบรรยากาศเช้าอันสดชื่นแล้วเป็นเลดพูฟรีเซอร์จุกไปเรียบร้อย สปาร์กิ้งกากๆรอคุณอยู่ โอเคฮีโร่ตัวแรกครับ Extreme โอ้ Extreme 2 ตัว โอ้โห น่าจะได้1 Sparking ตัวสุดท้าย เอ้ย มาแล้ว โอ้โห เป็นหมาแดงแรงฤทธิ์ และเป็นจาก Survival Saga อย่าบอกนะว่า โอ้ ไม่ใช่ละ อ๋อ แล้วเป็นเบจิต้าระเบิดเวลานะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เอาไว้ ตอนตู้จะไปเราจะมาเปิดกันอีกรอบนะ เพราะว่าเราจะตามหากันต่อไปสำหรับ บูไคโอเคนนะ ตัวรักตัวโอยอีกตัวหนึ่งโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บาย